สวัสดีครับเพื่อนๆอาร์เซนอลพบกับผมแล้วนะครับกับชัชนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนักเตะคนหนึ่งครับวันนี้ผมเข้าไปดูในฟอร์มเยาวชน ยู สิบแปด ปีของอาร์เซนอลนะครับนั่นคือ Omari Benjamin นะครับดาวรุ่งที่น่าจับตามองพอสมควรนะครับเบนจามินนะครับเป็นนักเตะเชื้อชาติเวลส์นะครับสามารถเล่นได้ทั้งเวลส์จาเมกาปาเลโดสแล้วก็อังกฤษนะครับเกิดวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้านะครับปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลนะครับอะคาเดมี่อาร์เซนอลในวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสองนะครับผม ปัจจุบันนะครับ เบนจามินนะครับเล่นตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายและศูนย์หน้าได้นะครับในนามทีมชาติติดทีมชาติเวลส์ทั้งหมด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า นะครับนะโดยลงให้กับ ยู สิบเจ็ด นะครับเจ็ดนัดนะครับยิงไปแล้วสามประตูนะครับแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเล่นกับ ยู สิบเก้า นะครับลงไปสองนัดยิงไปหนึ่งประตูนะครับส่วนลงเล่นให้สโมสรอาร์เซนอล ยู สิบแปด ปีในฤดูกาลนี้นะครับ ยิงลงไปแล้วนะครับสิบสามนัดสิบเอ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะครับบอลถ้วย เอฟ เอ ยังคัพนะครับลงไปสี่ยิงไปสองกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับถือว่ามีผลงานที่น่าสนใจและน่าจับตามองมากเลยนะครับสำหรับเจ้าหนู Omari Benjamin นะครับน่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับดาวรุ่งรายนี้นะครับที่อาร์เซนอลเซ็นเข้ามาร่วมอะคาเดมี่